โอ้ไม่เล็กเลยว่ะ เจ๋งว่ะของเนี่ย ครบหัวแล้วครบกลางตัวเนาะแต่มันเน่าเลยเนาะ เอ๊ะเอา เอ บี Fishing Channel มาแล้วครับ สวัสดีตอนเจ้าเจ้านะครับตอนนี้ก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำแม่วังส้านนะ ก็วันนี้เราจะมาลาชะโดนะครับวันนี้ก็เอาเรือลงละนี่ เอาเรือผมมาเองนะ ตั้งหลังก็มีนายจิมนายจิมมี่นะครับนี่เพื่อนร่วมทริปวันนี้มาเตย ยามเจ้าเนี่ยก็เดี๋ยวจะลองตีซุ่มก่อนนะตีซุ่มลัดเลาะไปตามข้างๆดู นะ เดี๋ยวเจ้านี่ต้อง เออนี่ ใบพัดตัวน้อยๆเหรอ ชุดเบสนะครับ พี อี ห้าเลย เออ ยังเยอะดูครับ มีทุกต้นเลยอะไข่หอยอะดู ปวก หอยเชอรี่ เฮ้ย เจอมิมิบหรือเปล่า เออมันต้องเหมาะใหญ่เดียว เหมือนกับเป็นโคกน้อยนะครับ แต่จะแม่นอะในปลายาฮะ ก็กระโดดก็ใส่ดู ตีไม้เล็ก โดนยาเลย โอ้ กบนี่มักยาเว้ยให้ว่าสักเตอ เออโอ้จิ้มโอ้ เปลี่ยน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  เปลี่ยนเป็นกบมันโดนแล้วน่ะ เออ กบตัวนี้มันยัง ก้องกูกำหรอ อย่างนั้นวะ เย่ไปเด้อ เหมือนเหมือนเจ๊ขอกนะ เป็นโมงขึ้นนี่นะเดี๋ยวดู น่าจะแม่นนะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวดูนะ อ่าสัตว์จิ้ม นั่นแล้วออกน้อย โอ้น้อยอยู่เลยฮะ เฮ้ย โอ้ยไม่ได้ตั้งใจเว้ย เฮ้ยโอ้ กายไม่ได้ตีสักขอกโอ้แม่จิ๊บปุ่นเจ้าจิ้ม เอาเอาแล้วเว้ย โอ้โหไม่แหลกเลยเว้ยเดี๋ยวแดนเฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวแดนไม่แหลกเลยเว้ยเดี๋ยวจิ้มไล่เว้ย โอ้โหกินเดี๋ยวแดนเต้เว้ย เยอะ เยอะครับ โอ้โหดูลีลานะจิ้มโอ้กดกดกดโอ้ โอ้ เอากันเบ็ดตั้งๆขึ้นดิ อุ้ยอุ้ย เบาหน่อยเบาหน่อย กันเบ็ดตั้งขึ้นจิม โอ้ใช้ใช้ได้อยู่ โอ้ไม่เล็กเลยว่ะ เจ๋งว่ะของเนี่ย เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบาหน่อยเบาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อย จิ้มถอยหลังหน่อย เบาเบา เบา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  เออเสร็จ โอ้โห เทลเด่นไม่แหลกเลยเว้ยไอ้ โอ้โหไล่ไล่ตัวเลขเป็นคนน่าจิ้มนะไส้ประมาณสัก สี่มันเกินห้าเนาะสี่โล งามงามตัวแรกนะจิ้มร้ายมากไม่แหลกเลยนะเทลเด่นอะ ไล่ไล่ไล่ไม่แหลกก็คือเปลี่ยนเหยื่อ จากเหยื่ออื่นเป็นเทลเด่นนะตีไม่แหลก เย้ ตัวนี้ก็ต้องเอาไปซ่อม ลองเทลเด่นเหรอเจอคอกแล้วครับผม เจออีกคอกแล้ว ตัวนี้เจอกลางอ่างเลยนะ แต่มันเล็กมากอะ่ะ เป็นไฮอยู่อะ ลูกสายไม่หักว่ะ เดี๋ยวได้นะ หืมวันนี้
โดนไล่กะ
โดดเลยใหญ่ตัวเป็นโลไป โอ้ตอดตอดตอด
โอ้
ตอดปล่อยไอ้ปล่อยไอ้ปล่อยไอ้เขา
ถ้าเป็นเขาตัวหลังเนาะ
อืม ปล่อยไอ้ปล่อยไอ้ปล่อยไอ้ ปล่อยไอ้ เป็นตัวไม่นะ ยิบ โอ้โหลุดเว้ย โอ้ย ลุดครับ โอ้โหย่ำสามกำอ่ะ
ถ้าขอใช้แบบนี้เลยก่อนเบาๆอ่ะ
ลุดแล้ว
เนี่ย เองอ่ะ
ไอ้ไม่ได้ยื้อไอ้ไม่ได้บุญมันนี่ โอ้ย โอ้ตัวนี้ใหญ่มาก
กำลังจะขอใจซีดเบาๆ
รู้ทำตัวแล้วครับตัวนี้คือไอ้หยังวะ ไอ้ไม่ได้เก่งไอ้ไม่ได้หมุนแล้วนะ โอ้โห รุดสองตัวแล้วครับ แต่ตัวเนี้ยคือผมตีไปละ เลยออกมาไกลมากนะผมก็ก็แบบเล่นๆ เสือกกัดว่ะกัด กัดแบบ ไม่ได้วัดเลยอะ เอาใหม่เอาใหม่ เรือตัวเล็กก่อนเนาะ ก็แบบแข้งอีกที ไป ไหน เยอะขึ้นมาล่ะเออหายว่ะ หายใส่ดุงลัง เอาแล้วก็เจอปลานินแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเลย เป็นอยู่ก่อนโดนชะโดก็เออชะโดใหญ่นี่จิ้ม เออ มันเน่าฮะ โอ้มันโหดร้ายขนาดนี้เลยจิ๋มดูละ ดู คือครบหัวแล้วครบกลางตัวเนาะแต่มันเน่าแต่นะ แต่ตายละดู เออ เจิมคอกแล้วครับเดี๋ยวไม่แหลกเจอขึ้นนะจิ้มตีอันนี้นะซาสุเกะ ปวดโทษตัวเยอะดีเลยนะ เอ้าใส่ เลยไปไกลจะไกลวะ เลยไปไกลแล้วเลย เออโอ้ดูแม่จิ๊บโอ้ย อือเฮ้ย แล้วเนี่ยฟางก็เป็นฟางเนี่ยนะ กาย ห่อนเกินพักก่อน พักกินข้าวก่อน พักกินข้าวก่อน ตาย ห่อนเกิน หักสกรรมครับเดี๋ยวก็ลุยต่อ ตอนนี้ลมเริ่มมานะ หักบ่าย อืมมา ข้าวตอนตำส้มสองอย่างไหมก่อนหรือว่าอย่างเดียวกันอย่างเดียวกันสองคู่กันอ่ะ
ไม่ใช่สองอย่างนะ
เหมือนเดียวกันเนี่ยเออ อืม อืม เพิ่งว่าตำส้มได้จิ๋ม
อืมเข้ามา
จิ๋มเหรอ คือจิ๊จ้ากันนั่นแหละมันเอาให้ถูกละ ไม่หรอ เชื่อไหม เพิ่งห้องตำส้มมาที่เข้าห้องครับเดี๋ยวก็ลุยต่อ จิ้มดูละตีจิ๊บ ตีจิ๊บโอ้ใหญ่แต่ใหญ่ว่ะ เออเอานะ เออ
นี่ก็ เอ๊ะ ใช้ผ่านการใช้งานไม่นักหรอก
ดูจีน่ะ เออ โอ้โหวันนี้เป็นวันใจยืดผมจะแต่ดู อันนี้เต็มเป้าเลยนะ เหลือก็เล่นดีว่า
ผ่านการใช้งานมาเยอะ
โอ้โห
มันพิษท่าอย่างไรฮะ
ดูครับตั้งมือเลยนะ
เอ๊ะ
หืมอุ้ยแมนอะไรนี่ ฮะ แมนมาแล้วแมนมาแล้ว
ออกขนาด
อู้ เอ๊ะเอา เอาเลย แค่จีมา ห่างๆนะ โอ้ โอ้ ยกไอ้ยกฝาได้เลยกี่เห็นเนาะ ฮะเจ๊หาได้ยกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ยกขึ้นเรือเลยก็ได้นะเกียร์ไว้ยกกันนะกูก็ทักนะนี่ สำเร็จแล้วเขาเนี่ยลิ้นก็บรรลุเล่นกับไปด้วยสองขอแล้วแม่เฮ้ย โอ้โห เนี่ยเนี่ยเหยื่อมันจะเหลียวก็อย่างฮะ หลังจากที่ลุดไปสองตัวแล้วก็ เอ่อได้กระลิ้นปีกมาเนาะยืนแล้วได้เหลือกระลิ้น นี่ตัวที่สี่ได้แล้วครับใหญ่เลย โอ้ เห็น หกโลน่าจะมีอะตัวเนี้ยครับดู เยี่ยสำเร็จ โอเคสมควรเก็บเวลาละ ก็ถือว่ามันอยู่นะ หากว่าพลาดก็ จะได้หลายตัวอยู่เนาะ ก็ คนตัวก็ได้จิ้ม <laughs> ไป เดี๋ยวการหน้าก็มาใหม่เนาะ จิ้มนี่เหนื่อยละ ไปนะจิ้ม กระบาดครับ ไปกันใหม่ครับบาย